ผมว่าพี่อู๋มากกว่าที่ใส่ใจเด็กๆอ่ะ ขนมเยอะขนาดเนี้ย เด็กๆดีใจน่าดูครับ
ผมก็ดีใจครับ ที่ครูปิ้นยิ้ม อ๋อหมายถึงดีใจที่เด็กๆยิ้มได้ครับ ขอโทษนะครับ สีเลอะครับ โอเคครับ อ้าว หมอฟ้า มาช่วยงานกีฬาสีแล้วครับ
ใช่ครับ แต่พอดีว่า ผมเห็นคนคงทำงานกันครบแล้วมั้ง คงไม่ต้องการผมแล้วหรอครับ
โอ้ยไม่พอครับ งานเหลือเยอะแยะเลยครับ เชิญครับ นี่ครับ
ครับ แล้ว ให้ทาสีตรงไหนเหรอครับ
ไม่ได้ให้ทาครับ ผมรบกวนหมอฟ้าเอาไปล้างให้หน่อยครับพอดีผมจะเปลี่ยนสีทา
อย่าไปรบกวนเขาเลยครับ
เขาเป็นหมออ่ะ น่าจะต้องดูแลคนอีกเยอะ
ผมทำได้ครับ เว้นเสียแต่ว่า คนแถวนี้จะไม่ให้ทำ
โอ้ไม่มีคนไม่ให้ทำแน่นอนครับงานเหลือเยอะมากยังไงฝากด้วยนะครับ
ครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
ตอนนี้ละอ่อนทุกคนก็ได้สีของตัวเก่าแล้วนะครับ ตามที่จับฉลากไป โดยจะแบ่งเป็นสีฟ้ากับสีขาวครับ ละอ่อนเปิดฉลากได้เลยครับ ที่เหลือก็แยกย้ายกันไปตามสีเพื่อเตรียมซ้อมแข่งได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับ พอดีว่าเด็กๆบอกว่าอยากให้ครูปินลงแข่งด้วยครับ
จะดีเหรอครับ
ดีสิครับ ผมก็จะลงด้วย ลงกันหลายๆคนเล่นกันเยอะก็สนุกดีนะครับ แม่นเหรอครับ
ดีเลยครับ งั้นผมกับไอเจเนี่ย ก็จะลงแข่งด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยมึงถามกูยังเนี่ย
เออนามึงช่วยกูหน่อยดิ
งั้นก็ได้ครับ สีเหลืออยู่พอดี จับเลยครับ
มึงได้สีอะไรวะ
สีฟ้ามึงอะ
สีฟ้าเหมือนกันวะ
อยู่ทีมเดียวกันด้วย แบบนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิตเปล่าครับ
งานนี้แค่เริ่มกูว่าก็ไม่สวยแล้ววะ
ได้มาพบเธอตรงที่กลางทางแค่เพียงเท่านั้นฟ้ามันก็สว่างมันไม่รู้